เอา
อามีนค่ะวันนี้เราแต่งตัวเป็นสติ๊กเลยได้แรงบันดาลใจยังไงบ้างเออ
<laughs> เหมือนสติชไหมครับ
เหมือนเหมือน
เหมือนแล้วครับโอเคครับก็อ่าจริงๆก็เขาบอกให้แต่งธีมแบบว่าแนวสตรีทให้น่ารักน่ารักหน่อยวันนี้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ไม่ต้องแต่งก็น่ารักอยู่แล้วค่ะ
เอาจริงเหรอโอเคขอบคุณครับ
เออ เรา
มีชื่นชอบมานานหรือยัง
เราชอบอะไรเราชอบอะไรในตัว
สติบาง
สตีเออ
สติชคือจริงๆเป็นการ์ตูนที่มีนดูตั้งแต่เด็กแล้วครับซึ่งอ่า
เจ๋ง
คือมันเป็นตัวการ์ตูนที่แบบรู้สึกว่ามันกวนๆก็ได้หรือว่าอะไรซึ่งส่วนตัวแล้วมีนแบบเลี้ยงเลี้ยงแมวด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็มีความกวนความความอะไรอย่างเงี้ยของแบบสติชครับผม
เอ
ของสะสมที่เราสะสมบ่อยสุดแล้วก็เยอะสุดคือจะเป็นพวกอะไร
อ
น่าจะเป็นพวก figure พวกแบบโมเดลนี่แหละครับแบบแต่ดิสนีย์ก็มีแบบพวกสติชพวกสไปเดอร์แมนอะไรแบบ
ไม่เหมือนกันเลย
ที่แบบอืมเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่เหรอ
เออ
โอเคครับ
สะสมเยอะไหมเพราะหลายคนก็จะแบบว่าโอ้โหเก็บเก็บเลือกเก็บ
เออ
อ๋อก็
ทุกคอลเลกชัน
สมมติว่าก็ น่าจะเกือบทุกปีครับแต่ปีแบบสองตัวสามตัวถ้าเราแบบไปเดินเล่นแล้วก็เจออะไรเงี้ยแล้วถ้าถูกใจเราก็ซื้อเก็บมาไว้ครับ
แบบ limited เลยไหมคะแบบมันหาไม่ได้ที่ไหนละ
อ๋อถ้า limited ก็ก็ต้องรอดูว่า ว่าแบบเรา ชอบจริงๆไหมอะไรเงี้ยครับผม
เรามีไว้ครองบ้างไหม
เออ
อ๋อมีมีมี
มีอ่ะ
มี
ฝากหน่อยค่ะ
อืม
ใครที่สนใจที่จะมางานนี้
ครับผมก็ ฝากนะครับผมอ่า Disney Toy Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็สามารถแวะชมที่อ่า Amaze Plus ได้นะครับผมซึ่งมีทั้งอ่า Stitch แล้วก็มี Marvel มี Pixar มี Star Wars คือมีหมดเลยนะครับผมก็อยากฝากงานนี้ด้วยนะครับ
มีนช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ช่วงนี้เหรอครับก็
ผลงาน
ก็อีเวนต์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีfansign ที่ต่างประเทศครับผม
อย่างตั้งแต่หมดสัญญาไปดูแลตัวเอง
เห็นต้องบอก
ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็เก็บตัวดูแลตัวเองก็เล่นฟิตเนสแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบ
ได้ข่าวว่าเนื้อหอมมาก
ไปสอนบาสด้วยครับผมซึ่งรู้สึกว่าปีนี้ได้รับเลือกให้ไปเป็นแบบโค้ชให้กับทีมหนึ่งใน วาย บี แอล ครับผม
ก็คือตอนนี้ไปทุ่มกับกีฬาเยอะเยอะเลย
อ่าก็ คือส่วนมากก็จะคุยกับทีมครับผมว่าถ้าผมว่างผมก็ไปไปไปช่วยอยู่แล้วครับ
อย่างการเลือกรับงานเราเป็นคน
ใช่ก็ถ้าเป็นงานที่แบบโอเคเรารู้สึกว่าเราทำได้เราก็อยากเต็มใจช่วยแล้วยิ่งแบบว่าเราเห็นแบบเด็กๆเขาแบบ สนใจจริงๆทุ่มเทจริงๆเราก็อยากเข้าไปแบบแนะนำแล้วก็ไปแบบโค้ชให้กับเด็กๆครับ
พอมาเป็นฟรีแลนซ์การทำงานมันยากขึ้นกว่าเดิมไหมเพราะเราต้องจัดการ
พอเราเป็น
manage เองหมดทุกอย่าง
เออ
อ๋อก็ถือว่ายากขึ้นกว่าเดิมไหมก็รู้สึกว่ามันก็ต้องอ่าต้องเวลาจะเลือกรับงานอะไรก็ต้องคิดดีๆหน่อยครับผมใช่
อย่างนี้แบบเห็นแบบว่ามีข่าวแบบว่าเออแบบซุบซิบอะไรเงี้ยค่ายใหญ่ๆอะไรเงี้ยแอบมาทาบทามจริงเปล่า
อ๋อก็ ไม่ไม่รู้ไง
อย่างตัวกระทิงอย่างอย่างตัวกระทิงเขาไปก่อนแบบเนี้ยเรา
เออ
<laughs> ครับผม
มีการพูดคุยกันไหม
ได้มีคุยกับพี่ๆพี่เขาไหมอะไรเงี้ย
ปรึกษาไหมเออ
อ๋อก็มีครับผมก็แต่ก็แต่ก็คุยกันในระดับหนึ่งครับไม่ได้แบบคุยแบบรายละเอียดเยอะขนาดนั้นครับ
หรือว่าพี่เขามีชวนไปไปไปร่วมอะไรตรง
เขามีแบบ
เออ
ไหนหรือเปล่าหรือโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
ไลฟ์สดขายเสื้อวงไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
อ๋อก็ ก็ทำเสื้อเสื้อทำด้วยกันอยู่แล้วครับผมแต่ก็มีแบบว่าช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันครับ
อ่า อ่า
ร้านนี้
อย่างพอเราเห็นเขาไปแล้วแบบเราเห็นโอกาสอะไรจากตรงนี้บ้างไหม
อ๋อก็ถือว่าเป็นถือว่าเราไปเรียนรู้ประสบการณ์ดีกว่าแบบจากข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมถือว่าก็เป็นอีก อีกอ่าเป็นอีกอ่าประสบการณ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราต้องเจออยู่แล้วครับผม
แต่ใจมินตอนนี้ยังอยากเป็นฟรีแลนซ์อยู่ไหมครับหรือว่ายังอยากมีสังกัดอะไรอย่างนี้
มี
อ๋อก็จริงๆเรื่อง Freelance หรือไม่ Freelance จริงๆผมไม่ติดครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่าค่ายค่ายที่ผมอ่ะเคยเคยอยู่อะไรเงี้ยเขามีโปรเจกต์ให้ผมก็ไม่ติดที่จะกลับไปร่วมงานอีกครั้งครับ
เออ ก็คือจบด้วยดีพูดคุยด้วยดีตกลงด้วยดีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อาถามถึงเพื่อนร่วมงานเราหน่อยล่าสุดน้ำฟ้า
น้ำฟ้าครับผม
โดนทัวร์ลง
อ๋อครับผม
จากงานกีฬาสีเราเห็นข่าวไหม
อ๋อ อาก็เห็นครับผมเห็นข่าวครับผมก็จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่ มันอาจจะมีเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปกติมากอย่างเช่นมีนเป็นนักบาสมันก็มี
กระทบกระทั่งกันบ้าง
อ่าใช่แต่จริงๆผมก็เข้าใจว่าจังหวะนั้นคือก็ไม่ได้ตั้งใจกันทั้งคู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าให้กำลังใจน้ำฟ้าแล้วก็เก๋พี่เก๋ไก่ดีกว่าครับ
จริงๆเขาเป็นคนร้องไห้ง่ายไหม sensitive
ก็จริงๆน้ำฟ้าเป็นคนที่เห็นนะอย่างนั้นเขาก็มีมุมอ่อนโยนของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็แบบ อ่าเขาก็น่าจะมีเครียดแหละมั้งเวลาแบบเจออะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนคิดมาก
เดี๋ยวขอย้อนกลับไปไลฟ์สดนิดหนึ่งเมื่อกี้บอกว่าไลฟ์สดขายของเสื้อวงกับพี่กระทิงเคยขายได้มากสุดกี่บาทเพราะว่าอย่างมิกเฉลิมศรีเขาเข้าไปเปย์เยอะเหมือนกันหลัก
อาครับ ครับ
เออหลาย
แสน
อ๋อแต่ผม
หลายคนเข้าไปเปย์เราเรา
ผม
เออ
เราเรา
ไม่ทันผมไม่ทันผมแบบว่าอะไรนะผมมาทำหลังบ้าน
เออ
ใช่แต่ผมไม่ทันที่มิกเฉลิมศรีต้องต้องถามนะผมก็ต้องถามเพราะผมก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะเหมือนกัน
อ่า แต่ว่า feedback อะคือ
แต่รู้ว่าเยอะ
เยอะใช่ไหม
เออ
ใช่แต่ผมต้องไปถามแล้ว
feedback เขาเรียกว่าเข้าเข้าไป support เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ครับ
เราได้ตาม feedback ตามหลังจากนี้ไหม
ตามมาได้ตามครับก็รู้สึกดีใจที่แบบว่าอ่าทุกคนมาแบบมา support ตรงนี้ครับผม
เออ
เขาเป็นแม่ด้อมแบบตัวหลักๆเลยไหม
เออพี่มิกเฉลิมศรีเขาเป็นหลักเลย
เออ
อ่าเรียกว่าน่าจะ ไม่รู้ต้องให้พี่ทิงมาพูดนะผมว่าผมก็ไม่แน่ใจเลย
อ่ะช่วงนี้น้ำท่วมภาคเหนือเยอะมาก
ภาคเหนืออะไรเงี้ยพี่ก็ถามนิดนึงเพราะว่า
อาใช่ครับ
เออ
ก่อนหน้าเดือนที่แล้วก็
บ้านเราก็ได้ผลกระทบ
ใช่ครับ
ผลกระทบไป เราหวั่นไหมรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไล่อัปเดตกับที่บ้านยังไงบ้าง
ก็ คือจริงๆอ่าจริงๆที่บ้านก็มีอัปเดตมาตลอดครับผมซึ่งมัน ช่วงเดือนเอ๊ะ เดือนที่แล้วใช่ไหมเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้ว
อ่า
ก็เพิ่งเกิดอ่าอุทกภัยไปใช่เปล่าอุทกภัยเปล่า
ใช่
ใช่ไหมน้ำท่วมโอเคครับก็อ่า <chuckles> ผมก็ลืมแล้วแล้วก็เหมือนจะมีพายุมาอีกผมก็ไม่แน่ใจว่าจะหนักถึงขั้นแบบท่วมอีกรอบหรือเปล่าครับผมแต่จริงๆผมก็เป็นห่วงแบบที่บ้านว่าแบบว่าต้อง แบบเพิ่งเคลียร์บ้านเสร็จจะท่วมอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยครับ
เราได้อัปเดตไปไปยังไงบ้างช่วงนี้เพราะว่าสองสามวันเนี้ยคือภาคเหนือมันโดนเยอะมากเลย
เออ
ใช่ๆๆก็ติดตามข่าวก็ก็แบบว่าก็ขอให้แบบว่าไม่ไม่ไม่ท่วมครับผม
อันนี้คือบ้านของคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่บ้านที่เราเพิ่งซื้อใช่ไหม
บ้านบ้านของที่ อ่า ไม่ใช่ครับบ้านที่เพิ่งซื้ออยู่ในกรุงเทพแต่บ้านที่โตมาอยู่น่าน
ก็คือคราวที่แล้วมันสามเมตรเลยเนาะ
ใช่ครับหนักหนักหนักสุดแล้วครับที่ผ่าน
กลัวว่ารอบนี้แบบว่าเราจะเตรียมรับมือหรือว่าเตรียมอะไร ไปบ้างไหมอะไรเงี้ย
คือจริงๆ จริงๆก็จริงๆก็มีการคุยกับครอบครัวครับครอบครัวก็มีการแซวกันว่าแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาของลงเลยเผื่อมันมาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็คือรอให้มันเลยช่วงนี้ไปก่อน
ใช่รอรอให้มันแบบรู้สึกว่าดีขึ้นกว่านี้ดีกว่า
แล้วตอนช่วงน้ำท่วมคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็คืออยู่ที่บ้าน
อ่าอยู่ที่บ้านครับผมแต่บ้านพ่อแม่มีนไม่ท่วมครับอยู่อีกอยู่หมายถึงว่าอยู่คนละเขตกันครับผมแต่บ้านที่ผมโตท่วม
อ๋อ
เป็นบ้านคุณยาย
บ้าน
ยาย
คุณยาย
คุณย่าย่า
โอเคนะโอเคค่
โอเค
ครับผม
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตกับภาพนิ่งนะ
ะ
โอเคครับ